รอเพียง อืม
Q.
แม่นิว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 
Q.
Q and U stick like glue.
Qua. Qua.
Queen.
Qua. Qua.
Quilt.
Qua. Qua.
Question.
Qua.
ไอ้นกนี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ ไอ้สารเลว
ก็อย่าไปแจ้งมานะ
ไอเนี่ยมันโกหก
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้ว นะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมา แกทำผิดมาเรื่องอะไร ฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ย ครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ
ใช่แล้วรอยสิวรอยดำ
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราสองคนขาดกัน
เออแล้ว
ใช่
แล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
มือไม่มีบางมีธุระแพ้โรงเรียนฟังผมไม่ทันเป็นนักเรียน
มันก็เหมือนดั่งฟางที่โดนลมพัดปล่อยว่าว ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมีย ฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไป ออกไป ออกไปสิไป
เออไกลแค่ไหนคือใกล้
ไป ออกไป
น่าสง เดี๋ยวเจอกันนะ
หยุดเลย มาหลบหลังผมครับป้า คุณทำงานกับผมมานาน ผมไม่นึกเลยนะว่าคุณจะเป็นคนใจร้ายไร้ความเมตตาแบบนี้
คุณเอกคะ ก็อีแก่เนื้อตัวสกปรกเหม็นสาบแบบเนี้ย จะให้มาอยู่ในรีสอร์ทเราได้ยังไงล่ะคะ
คุณก็เลยคิดจะตีคนแก่ที่น่าสงสารด้วยไม้กวาดแบบเนี้ยเหรอ ผิง คุณต้องถูกเลี้ยงดูมาแบบไหนอ่ะ คุณถึงได้กล้าทำแบบนี้
ครับ
คุณเอกคะ ที่ผิงทำอยู่เนี่ย เพราะว่าผิงพยายามที่จะดูแลรีสอร์ทให้คุณเอกนะคะ
ไอ้ไก่ไก่ไก่เหนื่อย
เพราะสิ่งที่ผมเห็นเนี่ย คือคุณกำลังจะทำร้ายร่างกายคนชรา แล้วถ้าผมคิดไม่ผิดนะผิง คุณก็ทำร้ายร่างกายป้าคนนี้ด้วยใช่ไหม
หนู หนูก็แค่
จำไว้นะผิง
ครับ
คนที่เนื้อตัวสกปรก
เปลี่ยนบ้าง
มันไม่ได้น่ารังเกียจเท่าคนที่จิตใจสกปรกแบบคุณ และผมก็รับพฤติกรรมของคุณไม่ได้จริงๆผิง ผมขอไล่คุณออก ต่อไปนี้คุณไม่ต้องกลับมาทำงานที่นี่อีก
คุณเอก คุณเอกทำอย่างนี้กับผิงไม่ได้นะคะ ถ้าผิงตกงานตอนนี้ผิงต้องแย่แน่เลยอะค่ะ
อืม
นั่นมันก็เรื่องของคุณ ผมไล่คุณออก นี่
<laughs>
ถ้าคุณยังไม่หยุดทำพฤติกรรมแบบนี้นะ
อืม อืม
ผมจะแจ้งตำรวจจับ
ผมรู้ครับ
ข้อหาทำร้ายร่างกายคนชรา คุณก็รู้นี่ผิง ว่ารีสอร์ทของผมมีกล้องวงจรปิดเต็มไปทั่วหมดอะผมมีหลักฐานมัดตัวคุณนะผิง
อย่าอย่าแจ้งตำรวจนะคะคุณเอก ผิงยอมแล้วก็ได้ค่ะ ผิงไปก็ได้ค่ะ
สมจริงพอไหม
เชิญ
ครับเกิดเกิดสนอืมพี่เนมปังอืมอืมหลงไม่เป็นทำไมขอหาทำลายร่างกายคนชราคุณก็รู้นี่พี่กำลังกำลังกำลังคนที่ทำเรา